ในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะครับ ก็เห็นว่า สำนักงานนำระบบสมรรถนะมาใช้ในการในสำนักงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงว่าสมรรถนะที่จะนำมาใช้เนี่ย เป็นอย่างไรนะผมอยากจะขอ ทำความเข้าใจตรงเรื่องสมรรถนะนิดนึง สมรรถนะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือเป็นเรื่องของทักษะ ความรู้ ความสามารถนะครับ แล้วก็ความชำนาญ รวมทั้งแรงจูงใจ และคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของบุคคลที่เหมาะสมนะครับ ที่ ของบุคคลคนนั้นนะครับ ที่จะสามารถนำมาปฏิบัติงานได้ประสบความสำเร็จ อันนี้เป็น เป็นความหมายของทางด้านสมรรถนะนะครับ โดยสรุปนะครับ ตอนนี้ในสำนักงานกสทช.เรานั้นก็กำหนด สมรรถนะไว้นะครับ ทั้งในส่วนของลูกจ้างและพนักงานปฏิบัติการ และก็ในส่วนของผู้บริหารนะครับ ในส่วนของพนักงานปฏิบัติการและลูกจ้างนั้นก็กำหนดไว้ห้าประการนะครับ ประการแรกก็เป็นเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์และก็นวัตกรรม ประการที่สองก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ความการทำงานด้วยความซื่อสัตย์และมีศีลธรรมนะครับ ประการที่สามก็คือเรื่องความเข้าใจในตัวองค์กรสำนักงานกสทช.และก็ระบบการทำงานอย่างมืออาชีพนะครับ ประการที่สี่ก็คือความสามารถในการบริหารทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นคนเงินวัสดุนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ อันนั้นก็เป็นสมรรถนะในระดับผู้ปฏิบัติ ส่วนทางด้านผู้บริหาร ตั้งแต่ผู้บริหารระดับต้นระดับกลางระดับสูงก็กำหนดสมรรถนะ เพิ่มเติมสำหรับผู้บริหารไว้สี่ประการนะครับ ก็คือเรื่องของการ การมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับ การตัดสินใจเพื่อ ให้เกิดประโยชน์นะครับ ในเรื่องของ การคิดการพัฒนาขีดความสามารถในการทำงาน แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ เกี่ยวกับทางด้านการ ข้อสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวช่วงหลังนี้อาจจะตัดได้ไหม
ได้ ได้ครับ
ได้ได้ตัดได้นะ เดี๋ยวก่อนนะผมลืมไปนิดนึง เดี๋ยวขอดูนิดนึง เดี๋ยวไอ้ตรงท้ายนี้เดี๋ยวไปตัดต่อได้ไหมฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็สมรรถนะของผู้นำหรือผู้บริหารก็จะมีสี่นะครับ ก็มีเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็ประการที่สองก็คือการตัดสินใจและการแก้ปัญหาเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ ประการที่สามก็คือการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร และก็ประการสุดท้ายก็คือการคิดเชิงกลยุทธ์ อันนี้ก็เป็นสมรรถนะของผู้บริหาร เพราะฉะนั้นใน พนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องมีสมรรถนะ ตามที่สำนักงานได้กำหนดไว้นะครับ ตอนนี้การนำสมรรถนะมาใช้ในสำนักงานก็เกิดประโยชน์หลายประการนะครับ ก็จะทำให้พนักงานนั้น ได้ทราบนะครับว่าตัวเองจะต้องพัฒนาตนเอง ในเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เมื่อตนเองสามารถพัฒนาสมรรถนะได้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยก็จะเพิ่มขีดความสามารถให้ ตัวเองนั้นสามารถปฏิบัติงานได้ประสบความสำเร็จ ซึ่งจะนำมาซึ่ง นะครับ ตัวในเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือนที่สูงขึ้น การ เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานจากระดับ ล่างก็ขึ้นสู่ระดับสูงขึ้นนะครับ อันนั้นคือผลประโยชน์ที่ ตัวพนักงานจะได้รับ แล้วก็เมื่อตัวเองได้รับประโยชน์ตรงนั้นแล้วก็จะส่งผล ให้งานของสำนักงานกสทช.นั้น ตอบสนองต่อสังคมและประเทศชาติในท้ายที่สุดครับ